นักวิจัยใช้ AI ไปเจอร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในหินที่อายุเก่าแก่ถึง สามจุดสาม พันล้านปี บอกเลยครับว่านี่คือการค้นพบที่อาจจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลกเราไปเลยก็ได้ คือปกติแล้วเนี่ยการหาหลักฐานของสิ่งมีชีวิตในหินที่เก่าขนาดนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าทั้งความร้อนทั้งความดัน มันทำลายหลักฐานไปหมดแล้ว ที่เคยเจอกันว่าเก่าสุดๆ ก็แค่ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านปีเอง แต่ทีมนักวิจัยเขามีวิธีใหม่ครับ เขาไม่ได้ไปหามองฟอสซิลเป็นชิ้นๆนะ แต่เขาใช้วิธีสอน AI ให้รู้จักลายนิ้วมือทางเคมีครับ อธิบายง่ายๆก็คือ ต่อให้สิ่งมีชีวิตมันสลายไปหมดแล้วเนี่ย แต่เศษซากโมเลกุลของมันยังทิ้งรูปแบบเฉพาะตัวไว้ ซึ่ง AI เนี่ยมันฉลาดพอที่จะแยกได้ว่าอันไหนมาจากสิ่งมีชีวิต อันไหนไม่ใช่ แถมแม่นยำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ผลก็คือเจอหลักฐานที่เก่ากว่าสถิติเดิมไปเกือบเท่าตัวเลย และที่ไม่ใช่แค่เจอร่องรอยชีวิตนะครับ เทคนิคนี้ยังบอกเป็นนัยยะด้วยว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราเคยรู้กันตั้ง แปดร้อย ล้านปี และที่มันเจ๋งไปกว่านั้นอีกก็คือ เราอาจจะวิธีนี้ไปใช้กับภารกิจสำรวจดาวอังคาร เพื่อตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ด้วย ตอนนี้เรามีเครื่องมือสุดล้ำที่เหมือนกับว่าเรากำลังถอดรหัสเสียงกระซิบจากสิ่งมีชีวิตยุคแรกๆของโลกได้เป็นครั้งแรกเลยครับ